ถ้าคุณนั่งรถไฟฟ้ามาที่สถานีศาลาแดงนะครับผม คุณจะพบเจอกับร้านนี้ครับผม ตั้งกี่ล่าเมี่ยนนะครับ ก็ในคลิปผมจะถ้าผมเข้าไปในร้านผมจะใช้เสียงพากย์นะ เพราะว่าผมเกรงใจว่าเสียงผมจะเสียงดังนะฮะ Sithatapoom ภูมิใจนำเสนอ หยังกี่ลาเมี่ยน
สวัสดีครับคุณผู้ชมผม Sithatapoom ตอนนี้ผมอยู่ยานยังกี้ลาเมียนนะครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศในตัวร้านนะครับผม โอ้ดูเหมือนจะมีเส้นหลายแบบให้เลือกมากเลยนะครับผม เส้นเล็กมากเส้นใหญ่มาก ไอ้ยะน่าสนใจจริงๆ นับว่าโชคดีจริง ๆ เลยนะครับผมที่ผมได้มีโอกาสถ่ายทำการทำเส้นนะครับ โอ้ยอย่างนี้เส้นต้องสดและอร่อยมากๆแน่ๆเลย คุณผู้ชมครับ สังเกตตอนนี้ดูให้ดี นี่แหละครับ การยืดเส้นอันทรงพลัง เมนูแรกนี้ครับผมก็เป็นเส้นเออสื่อนะครับผม
แต่เส้นมันก็ดูเหมือนเยอะว่ะ
มา
เยอะมากเลยอะ
มาครับอุ้ยอุ้ยเลอะ แชะ
ว้ายมาอีกแล้ว ไม่หมดพอได้กินหมดไหมเนี่ย
ส่วนนี้ก็คือเส้นจือเย่นะครับผม มา
ใหญ่ไปเรื่อยๆใหญ่ไปเรื่อย
มันเส้นใหญ่ก็จริงแต่ว่ามีความนุ่มครับผม แล้วก็อร่อยครับ very good ต่อมานะครับผมยำครับ หอมน้ำมันครับผมแล้วก็ อร่อยครับ ต่อมาครับผมก็เป็น แตงกวาครับ สดชื่นคุณผู้ชมยอดเยี่ยม อีกยำหนึ่งนะครับผม ยำยอดบรอกโคลีครับ อร่อย เยี่ยมฮะ ต่อมานะครับผมเป็นเมนูผัดไข่ครับ Let's go
เข้มข้น
เข้มข้นคุณผู้ชมครับมีความนัวมันเข้มข้น เยี่ยมผมแนะนำให้สั่งผัดไข่ ดี ยำไก่เย็นครับผม
อันนี้หมูนะหมู
โอ้ เครื่องเทศแรงมากแต่อร่อยคุณผู้ชมใครเป็นสายแบบหม่าล่าที่เครื่องเทศแรงๆนะผมแนะนำ ยำไก่เย็นครับ ผมชอบชาดินแหละ <laughs> หม่าล่าหมูครับผม กลมกล่อมและชาลิ้น ไม่ได้แบบว่าถึงขั้นเป็นหม่าล่าที่ซีดซาดนะครับแต่มันก็ กลมกล่อมครับผม เยี่ยม หม่าล่าไก่นะครับผม กลมกล่อมนะครับ ไม่ใช่หม่าล่าที่แบบว่าเผ็ดจี๊ดจ๊าดหรือว่าอะไรมันกลมกล่อมอร่อยครับ ผมชอบ เยี่ยมเยี่ยมฮะ ข้าวหมักไข่หวานครับผม อืม
山外还有山比山高，半山腰，一声清里有黄树梢。人外还有人望。